กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายทำคลิปมานานนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับโปรเจคเตอร์ YG-300 เป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ โอเค เรามาแกะดูภายในกันเลย ก็นะครับ หลังจากที่เราแกะออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ในกล่องก็จะมีอันดับแรกก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ โอเค อันดับที่สองก็จะเป็นหม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นหัวแจ็คแปลงสาย เอ วี นะครับ ก็จะมีวิดีโอลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นรีโมทนะครับ ตัวรีโมทใช้ถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูกัน ในกล่องที่เขาให้มาก็จะเป็น user guide หรือว่าคู่มือการใช้งานนั่นเองนะครับ ภายในคู่มือก็จะมีการบอกว่าช่องไหนเสียบเป็นช่องไหน ประมาณนี้นะอ่าโอเค ต่อไป